แม่มีลูกแท้ๆทั้งห้าคน ไม่เห็นมีใครอยากอยู่กับแม่สักคน
ส่งหลานมาครอบครัวละหนึ่งคน
มาอยู่ให้ครบหนึ่งปี
ครบเมื่อไหร่ก็จะได้มรดกพันล้าน
แต่คนที่จะได้รับจะมีแค่คนเดียว คือคนที่แม่เลือก
คุณยายฮะ นี่คือต้องตื่นตีห้าครึ่งทุกวันเลยเหรอครับ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยนะจะต้องตื่นมาแอโรบิกรับอรุณกัน ต่อด้วยไทเก๊กสำรวมกายใจ
คุณแม่เล่นอะไรของคุณแม่เนี่ย
ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน ฉันว่าโลกนี้มีเธออยู่ เพราะฉันไม่เคยรู้สึก อะไรมากมายเท่านี้ ก็อยากให้รู้แม้จะอยู่ห่างไกลถึงแม้จะอยู่ตรงไหน โลกนี้นั้นมีแค่ใครสักคนหนึ่ง คิดถึงกันทุกวันจะทำ